อย่าโดนน้ำ ต้องหลบน้ำด้วย เย้ มีกระโดด <laughs> กระโดดอะไรเมื่อกี้ เดี๋ยวไปเช็ดเอาครับถ้ามันแห้งก็ไม่เป็นไรใช่ไหม เชฟไปทางนี้ เชฟไปทางนี้ครับเชฟไปทางนี้ ทางนี้มันโดนน้ำไงเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ท่าอะไร
บางทีก็มีการล้มนะคะ
ครับ ทีนั้นต้องมีอะไรอุปกรณ์ป้องกันไหม โอ้ยถ่ายไม่ทันเลยเร็วเกิน ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เขาเรียกท่าอะไรอ่ะ เขาเรียกท่าอะไร ไม่มีที่เป็นเนินเล่นเนาะ